สวัสดีครับที่นี่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอยู่ที่ รีสอร์ทริมทุ่งนาตรงข้ามกับปายเวียงฟ้ารีสอร์ท อยู่ในอำเภอปายนะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน อพอดีมี มี เจ้านายนะครับเจ้านายมาเยี่ยมท่านพันตำรวจเอก นิยม ไพรสัณฑ์ อดีตผู้กำกับการตำรวจภูธรอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมถึงที่เราก็ จัดอาหารกินเลี้ยงกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งสบายสบาย ครับมีมีคนเก่าแก่ของของของท่านด้วยคุณสมชายนะครับสมชาย เจ้านายท่าน
เกือบสามสิบ
พันตำรวจเอกนิยมนะครับคุณอรุณนะครับคุณอรุณก็ ทำรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆนี่เองครับรีสอร์ท คันที่ไซส์รีสอร์ท คันที่ไซส์รีสอร์ท น่ารักมากเลยเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ลูกสาวเป็นผู้จัดการอยู่นะครับมาพักได้เลย คันที่ไซส์รีสอร์ทเนาะ แล้วก็อีกอีกท่านหนึ่งก็คุณจำนงนะครับคุณจำนง คนปลายคนปลาย อันนี้ไม่รู้มายังไงนะ <laughs> มาเจอเจอกันเลยนะ <laughs> มาเจอเจอกันก็มาทานข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับก็คุณสมชายเขาทำอาหารเก่ง ทำอาหารรับรอง ท่าน อดีตผู้กำกับ ครับที่รีสอร์ทชื่อรีสอร์ทอะไรเนาะรีสอร์ทเดิมนะฮะ
ปายปูเปีย
ปายอูเปีย ปายอูเปียเหรออ๋อแต่ตอนนี้รีสอร์ทที่เขา รู้สึกว่าขายนะครับประกาศขายแล้วถ้าหากใครสนใจ ก็มาดูได้นะครับมา มาเลือกดูได้รีสอร์ทตรงนี้นะครับมีพื้นที่กว้างอยู่หลายไร่อยู่ มี
เจ้าไปไหน เดี๋ยวรับส่ง
มีรีสอร์ทอยู่ ยี่สิบสี่หลังนะครับยี่สิบสี่หลัง อ่าประกาศขายนะครับประกาศขาย ถ้าท่านสนใจเชิญนะครับเชิญ อันนี้ตัวผมเองก็มาพักอยู่ที่นี่ ตัวเองมาพักที่นี่นะครับผมมิสเตอร์ทีนะครับ <laughs> คนอำเภอปายอำเภอปาย ติดทุ่งนาครับติดทุ่งนาแล้วก็มีวิวอะไรดูเยอะแยะมีวัวมีอะไร มีนาข้าว มีสาวๆฝรั่งอาบแดดด้วยนะครับ <laughs> ทั้งนู้น ครับ ขอบคุณสำหรับ ท่าน พันตำรวจเอกนิยม ไพรสัณฑ์ครับที่เข้ามาเยี่ยมเยียน มาเยี่ยมเยียนกันนะครับผมก็เป็น ทีมงานเก่าท่านครับที่เคยจัดรายการวิทยุที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ครับก็ ครับก็ส่งข่าวให้ให้กันทราบครับ <laughs> ส่งข่าวให้ทราบ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับขอจบแค่นี้ก่อน